ตอนที่สามสิบเก้าระดับนรกนี่ฉันไม่ได้ฟังผิดใช่ไหมขนาดโจโลเซิงยังบอกว่าจะพาไปแค่ระดับฝันร้ายเองไม่ผิดงั้นก็เยี่ยมไปเลยฉันอยากเข้าไปเห็น dungeon ความยากนรกมานานแล้วแค่ระดับยี่สิบสามจะพาใครเข้า dungeon อะไรได้พรุ่งนี้เธอก็วิ่งแจ้นกลับมาหาฉันอยู่ดีอีอี ตื่นเต้นจังจะได้เห็นความยากระดับนรกสักทีเดี๋ยวนะนั่นพวกเขาสองคนเรื่องความยากนรกหรือเปล่านะอยากตายหรือไงครั้งล่าสุดคนที่ผ่านความยากระดับนั้นมาได้ก็มีแค่ทีมจากวิทยาลัยสร้างเทพจากเซียจีอะคาเดมี่จำได้เหมือนกันครั้งนั้นในทีมมีผู้หญิงที่ skill โหดมากๆคนหนึ่งเหมือนจะเป็นนักระบำดาบอะไรทำนองนี้แหละฮ่าพวกเราช่วยอะไรไม่ได้แล้วคงอยากเห็นบรรยากาศข้างในมั้งปล่อยไปแล้วกันนายสวมทักษะป้องกันให้ฉันหรอแบบนี้ปลอดภัยกว่าเขายังทำให้รู้สึกสบายใจได้เสมอเหมือนเดิมเลยขอแค่ไม่โดนทักษะควบคุมของพวกมันก็เคลียร์ทางได้ง่ายขึ้นเยอะชิวๆเลยนี่ทั้งที่เป็น dungeon ความยากนรกแท้ๆสังหารทหารหอกยาวเผ่ามังกรระดับสามสิบประสบการณ์บวกสามแสนได้รับหนังเผ่ามังกรหนึ่งสังหารไปอีกหนึ่งตัวอืมไม่ยากก็มีแค่นายนั่นแหละที่บอกไม่ยากคนอื่นเข้ามาจะเป็นจะตายกันหมดไม่มีเดินล้วงกระเป๋าแบบนายได้หรอกเขาแข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิมอีกแถมครั้งนี้ยังเชิญโครงกระดูกรูปแบบนักเวทได้แล้วด้วยเอเอภารกิจของเธอนอกจากแกนผลึกแล้วยังต้องการอย่างอื่นอีกไหมดูนี่ดูนี่ฉันเองก็เก่งเหมือนกันนะทำภารกิจระดับแรกสำเร็จราบรื่นแถมได้รางวัลมาแล้วด้วยตอนนี้เป็นภารกิจระดับสองเอาแกนผลึกเผ่ามังกรหนึ่งอันเลื่อนขึ้นระดับยี่สิบห้าแล้วก็เป็นพลทหารหนึ่งดาวได้แล้วนะแหวนราชากอบลินทักษะทั้งหมดบวกหนึ่งไอ้นี่สวยใช่ไหมล่ะใช่แล้วทำมาจากแกนผลึกราชากอบลินที่นายให้มาครั้งก่อนไงเพื่อไอ้นี่ฉันต้องทำภารกิจระดับแรกให้สำเร็จเกือบตายน่ารู้ไหมระวังอะตัวล่องหนหรออืมล่องหนส่งก็เป็นความยากนรกโชคดีที่ทักษะอาชีพนักฆ่าของฉันคือมองทะลุร่างล่องหนพวกนี้พอดีให้ฉันช่วยนายนะตรงนั้นหนึ่งตัวตรงนี้มีสองสังหารนักล่อสังหารเผ่ามังกรระดับสามสิบสองประสบการณ์บวกสามแสนสองหมื่นได้รับหัวใจเผ่ามังกรหนึ่งและสังหารไปอีกหนึ่งตัวมีเธออยู่ฉันก็ไม่ต้องคอยระวังตัวจากสัตว์ประหลาดล่องหนพวกนี้แล้วบอกแล้วไงว่าฉันก็เก่งเหมือนกันหอนายไม่ตั้งสองดาวแล้วหรอข้าฝูงหมานรกมานิดหน่อยน่ะทิ้งห่างฉันไกลเกินไปแล้วนะต่อจากนี้นายต้องพาฉันไปด้วยทุกที่ไม่งั้นฉันไม่ยอมด้วยได้เอเอออกห่างๆฉันหน่อยอย่าอยู่ใกล้นะอืมว่าแต่ทำไมต้องให้ฉันออกห่างจากเขาด้วยล่ะด้วยวิธีการโจมตีของพ่ออยู่ตัวนักอัญเชิญเองก็ไม่ได้รับความอันตรายด้วยสักหน่อยออกมายืดเส้นยืดสายหน่อยไหมเพื่อนยากมิติจะเก็บวัตถุโดนผนึกทั้งเนื้อทั้งตัวเหลืออยู่หัวเดียวเองนั่นมันบอสคำสาปเชื่องช้าเพิ่มแรงต้านทานโจมตีหมู่ให้ล่าถอยมันหวานของฉันนั่นมันที่โมอยู่ให้มาเลยนะเพลิงเผาวิญญาณอำนาจกองทัพเรียกโครงกระดูกทั้งหมดกลับมาโครงกระดูกทั้งหมดถูกเรียกกลับมิติอัญเชิญแล้วเล่นกับบอสแบบนี้ได้ด้วยหรอเรียกโครงกระดูกกลับมิติอัญเชิญเพื่อหลบทักษะการโจมตีของบอสเขาเผชิญหน้ากับบอสของ dungeon ความยากนรกคนเดียวได้จริงๆเรื่องนี้ถ้าเอาไปบอกคุณปู่คุณปู่อาจจะไม่เชื่อด้วยซ้ำมั้ง สังหารผู้พิทักษ์ด่านหน้า ประสบการณ์บวกหนึ่งล้านหกแสนห้าหมื่นได้รับอาวุธระดับทอง กระบี่เวทด่านหน้านรก ได้รับอุปกรณ์ป้องกันระดับทอง ชุดคลุมเวทด่านหน้านรก ได้รับเครื่องประดับระดับทอง แหวนด่านหน้านรก ได้รับแกนผลึกมังกรสองหนิงอีอี้ได้รับใบรับรองโอนย้ายอาชีพ ฉันเลื่อนระดับแล้ว เดี๋ยวนะ แกนผลึก ใบรับรองโอนย้ายอาชีพอีก ฉันได้ใบรับรองแล้วเหรอ ใบรับรองโอนย้ายอาชีพมออยู่ ฉันได้ใบรับรองโอนย้ายอาชีพแล้ว ระดับนรกต้องให้ใบรับรองโอนย้ายอาชีพอยู่แล้วไม่ใช่หรอ ก็นี่มันความยากระดับนรกไง แถม drop แค่ครั้งละใบเอง คงมีแค่นายคนเดียวนี่แหละ ที่ไม่เห็นว่าการได้ใบรับรองโอนย้ายอาชีพเป็นเรื่องใหญ่ อ๋อ เดี๋ยวออกไปฉันมีของจะให้เธอด้วย ให้ฉันจริงๆหรออืมมีดสั้นด่านหน้านรกหนึ่งในเซตด่านหน้าอาวุธระดับทองคุณสมบัติทุกด้านบวกห้าร้อยทักษะของอาชีพประเภทนักฆ่าเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ระดับ สามสิบ ขึ้นไปใช้ได้ แก่นผลึกเผ่ามังกร วัสดุหายากใช้สร้างไอเทมได้หลากหลาย พักผ่อนเถอะเดี๋ยวค่อยเข้าไปอีกรอบอืมโชคดีที่มีอุปกรณ์เซตด่านหน้าไม่งั้นพวกเราตายไปแล้ว เล่าเสือบนฟ้ายังมีปีศาจก้นบึ้งอยู่อีกตัว เอาไงกันดีถ่วงไว้ อดทนรอจนกว่ารุ่นน้องหลินจะมา ถ้าเขาอยู่ที่นี่แป๊บเดียวปีศาจพวกนี้ก็จะกลายเป็นเนื้อย่างสุกกันหมดแล้ว นี่รุ่นพี่โอ้ยรุ่นน้องมันก็ดีนะโอ้ยแบบนี้มันค้านะครับ รู้ไหม เพราะว่าถึงตอนล่าสุดแล้วครับ จบแบบนี้ฆ่ากันเลยดีกว่า ยังไงข้อรอยตามต่อไปด้วยนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยก็อย่าลืมกดติดตามไปกับแปลด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจในการแปลต่อไป แล้วเจอคลิปหน้าบาย